รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้โอ้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่เช่นเดิมค่ะคุณผู้ชมคะด้วยรูปแบบของการจัดการศึกษาณปัจจุบันนะคะจะต้องขับเคลื่อนการศึกษาให้ตรงโจทย์และก็รวมไปถึงว่าให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนของการศึกษาค่ะนักเรียนนักศึกษาถือว่าเป็นส่วนสำคัญของผลผลิตทางการศึกษานั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเราก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะมาดูค่ะว่านักเรียนนักศึกษาของเราสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองจนผลิตเป็นนวัตกรรมออกมาได้และนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้ล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงชั้นไหนก็จะมีงานวิจัยหรือว่าโครงงานเล็กๆค่ะที่พัฒนาศักยภาพตอบโจทย์ว่าเขามีคุณภาพทางการศึกษามากน้อยเพียงใดซึ่งจากนวัตกรรมทำให้น้องๆค่ะได้เป็นนวัตกรคนเก่งในพื้นที่ค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะนวัตกรคนเก่งในพื้นที่บ้านเราทั้งน้องๆนักเรียนที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและน้องๆที่อยู่สายอาชีวศึกษาว่าเขาผลิตนวัตกรรมออกมาโดยการเป็นนวัตกรที่เต็มรูปแบบของเขาอย่างไรไปดูภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจง
คุณผู้ชมคะได้เห็นภาพตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับนวัตกรคนเก่งในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะคะ เป็นทั้งนักเรียน เป็นทั้งนักศึกษาสายอาชีวศึกษา นักเรียนทั้งสองกลุ่มนะคะ ทั้งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และนักเรียนที่อยู่ในสังกัดอาชีวศึกษาค่ะ เขาก็ได้ฝึกปรือฝีมือคิดค้นกระบวนการลองผิดลองถูกค่ะ สร้างนวัตกรรมออกมาเพื่อเข้าสู่เวทีการประกวด อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเพื่อเป็นการส่งต่อให้กับชุมชนค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ จากนวัตกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากนวัตกรคนเก่งในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรา สามารถให้น้องๆค่ะนำกระบวนการต่างๆ ที่เขาผลิตออกมาเป็นนวัตกรรมไปต่อยอดในอนาคตได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงแรกนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ น้องๆคนเก่ง ซึ่งเป็นนวัตกรในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยเฉพาะน้องๆนักเรียน โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งเป็นน้องๆชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ คิดค้นนวัตกรรมให้สามารถไปดูแลผู้ที่ป่วยเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายและสามารถทำงานต่อได้ค่ะ และอีกหนึ่งกลุ่มน้องนักศึกษานะคะ เป็นน้องนักศึกษาสายอาชีวศึกษาค่ะนำวัตถุดิบในชุมชนที่มีจุดเด่นและมีคุณภาพ สร้างเป็นอาหารที่เป็นของทานเล่น และสามารถส่งต่อบริการวิชาการให้กับชุมชนนำไปต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคตด้วยค่ะ ส่วนภาพทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
Play and Learn.
ศึกษาสำคัญที่หนึ่งอันดับแรกเลยในการที่จะสร้างคุณภาพชีวิต ของคนนะจากที่เราได้ ได้ดูได้ศึกษาจาก
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
หลายๆท่านนะที่ประสบความสำเร็จ
ใบนี้ของเรา
ในชีวิต
ยังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
พื้นฐานมาจากการศึกษานะบางคนครอบครัวดั้งเดิมก็ ไม่มีอะไรนะ ผู้ปกครองก็อาจจะไม่เป็นคนที่มีการศึกษาระดับสูงแต่ว่า
แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตั
เมื่อลูกได้รับการศึกษาที่เป็น ระดับที่สูงขึ้นปรากฏว่าสามารถให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็
ว จง อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
เป็นแบบอย่างกับชุมชนสังคมแล้วก็สร้างสังคมให้เกิด
มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
จากความสามารถของเขาจะเห็นได้ว่าการศึกษา
จงอย่าหยุด
สร้างคุณภาพชีวิต
ไขว่ คว้าหาวิชา
นะของคนเราของตัวเขาเองแล้วก็ไปสู่ชุมชนและก็การเปลี่ยนแปลงของสังคมด้วยค่ะ
เรา ของเราเองอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชา
คุณผู้ชมคะเราเชื่อเหลือเกินค่ะว่าการศึกษาคือกลไกความมุ่งมั่นที่จะนำไปสู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพค่ะ
รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จง
ขณะเดียวกันการศึกษาที่มีคุณภาพ
อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
ก็จะสามารถสร้างผู้เรียนที่ดีเก่งและสร้างสรรค์ จึงเป็นที่มาของรายการตะวันยิ้มกับตอนวันนี้นะคะคือตอนที่ว่านวัตกรคนเก่งค่ะ
จงอย่าหยุด ไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเรา
ซึ่งคำว่านวัตกรก็คือผู้ที่สามารถคิดริเริ่ม สู่การประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ ตอบสนองโจทย์ทุกมิติอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และการสนับสนุนให้เกิดเทคนิควิธีการรูปแบบเครื่องมือกระบวนการ หรือผลงานที่เป็นนวัตกรรมสำหรับใช้ในการปฏิบัติงานทั้งของตนเอง องค์กร หรือแม้แต่บุคคลทั่วไปที่สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ ซึ่งการประดิษฐ์นวัตกรรมออกมาแต่ละชิ้นงานแต่ละกระบวนการที่เกิดขึ้นในสถานศึกษานั้นๆมีมากมายกระบวนการและการสร้างสรรค์โดยการผ่านกระบวนการของโครงงานที่เปรียบเสมือนกับการทำงานวิจัยเล็กๆและถ้าแบ่งออกเป็นประเภทของโครงงานตามขอบเขตของเนื้องานแล้วสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทด้วยกันค่ะนั่นก็คือโครงงานตามสาระการเรียนรู้คือการทำโครงงานโดยดูจากขอบเขตของเนื้อหาสาระก็อย่างเช่นโครงงานวิทยาศาสตร์โครงงานคอมพิวเตอร์และโครงงานประวัติศาสตร์เป็นต้นค่ะ และประเภทที่สองค่ะคือโครงงานตามความสนใจนั่นก็คือการทำโครงงานในเรื่องที่ผู้ทำมีความสนใจโดยไม่ต้องสนใจว่าโครงการที่ทำนั้นจะอยู่ภายใต้ขอบเขตเนื้อหาใดๆหรือไม่นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับการเรียนของนวัตกรของเรานะคะหากเป็นนวัตกรที่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษา กระบวนการวิธีการที่จะออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์นั้นก็มักจะเป็นชิ้นงานที่ไม่สลับซับซ้อนจนเกินความสามารถของกลุ่มผู้เรียนค่ะสิ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นออกมานั้นนะคะอย่างที่บอกข้างต้นค่ะว่าเป็นโครงงานตามสาระการเรียนรู้นั่นก็คือการทำโครงงานโดยดูจากขอบเขตของเนื้อหาสาระโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะผู้เรียนที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายรวมไปถึงน้องๆนักศึกษาสายอาชีวศึกษานั่นเองค่ะมักจะหนีไม่พ้นของการทำโครงงานใช่ไหมคะน้องๆและถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวิธีการวัดผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพเพราะจะทำให้เราเห็นได้ว่าผู้เรียนสามารถนำความรู้ทั้งจากในห้องเรียนจากการค้นคว้าและจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของน้องๆนักเรียนนักศึกษานำมาสู่การประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริงออกมาเป็นผลงานที่การันตีความรู้ความสนใจความสามารถและการสร้างสรรค์ส่งต่อเวทีการแข่งขันสู่การสร้างความภาคภูมิใจต่อตัวเองต่อสถานศึกษาและให้กับน้องๆรวมไปถึงผู้ที่สนใจนำไปต่อยอดท้ายที่สุดแล้วค่ะสามารถสร้างรายได้สู่ชุมชนนำไปใช้ได้อย่างยั่งยืนผ่านการบริการวิชาการของสถานศึกษานั่นเองค่ะ
ตัวนวัตกรรมตัวนี้ครับต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราเริ่มจัดทำเนี่ยครับเป็นช่วงของเหมือนกับโควิด สิบเก้า พอดีครับช่วงนั้นกำลังจะซาซากำลังเริ่มที่ว่าทุกคนเนี่ยลงตัวเรื่องของการทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าเรียกว่า work from home นั่นเองครับก็ช่วงนั้นก็จะเห็นว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยครับจะทำงานที่บ้านนั่งทำงานหน้าคอมเนี่ยครับเป็นเวลานานก็เลยรู้สึกว่า มันก็มีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแม้แต่ตัวผมเองอะครับก็มีการเรียนหนึ่งวันก็เรียนอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงก็จะมีการปวดเมื่อยเพราะต้องนั่ง หน้าจอเพื่อพูดคุยกับคุณครูตอบคำถามเนี่ยเป็นเวลานาน ดังนั้นจึงมีการกดทับในบริเวณที่ว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อครับ ก็จะเป็นบริเวณพวกหลังสะบักแล้วก็ไหล่ ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ฟอร์มทีมกับเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าจะจัดทำตัวนวัตกรรมขึ้นมานั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของน้องๆ นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษสมาร์ทของโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ความสามารถพิเศษด้านการวิจัยและนวัตกรรมค่ะ
หนึ่งปรับท่าทางการนั่ง
ได้ใช้ศักยภาพในการสร้างสรรค์และพัฒนาสิ่งประดิษฐ์
หรือว่า
และนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ ซึ่งน้องๆนะคะก็ได้รวมกันค่ะ ร่วมมือร่วมแรงแบ่งกลุ่มนะคะ งานต่างๆตามความถนัดของสมาชิกแต่ละคน คิดค้นลองผิดลองถูกประยุกต์นวัตกรรมให้ตรงโจทย์กับเวทีการแข่งขันอีกด้วยค่ะ
ในเรื่องของการจัดทำชิ้นงานนะครับ ก็คือเราเนี่ยตอนแรกเราจัดทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าวงจรกับพวกบอร์ดกิจเอ่อพวกเทคโนโลยีต่างๆ ที่ว่าส่งผลทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในการเรียนในณปัจจุบันในวันนั้น ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบอร์ด Arduino แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการรวนของระบบวงจร การที่ว่าส่งผลทำให้วงจรนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ เราจึงเปลี่ยนวิธีการใช้ก็คือมาใช้ในการต่อกระแสไฟ หรือแม้แต่การที่ว่าเราต้องการจะให้นวัตกรรมนี้ครับสามารถเคลื่อนที่ขึ้นบนลงล่างเปลี่ยนจุดนวดเพื่อให้เข้ากับสรีระร่างกายของผู้ใช้งานแต่ละคน เราจึงได้ออกแบบนวัตกรรมแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาถึงจุดรุ่นนี้ ก็คือรุ่นนี้ prototype รุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่นที่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวแล้วกว่าจะได้ออกมาเป็นตัวหนึ่งตัวนั่นเองครับ เหมือนกับว่าช่วงที่ว่าเราจัดทำอะครับจะอยู่ที่ประมาณเมื่อประมาณ สิบถึงเก้า เดือนก่อนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ว่าเราได้ค้นคว้าแล้วก็ศึกษา ระหว่างนั้นนะครับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับได้ไป ทำกิจกรรมร่วมกับทางมอปัตตานี เพื่อที่ว่าจะได้เป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมาครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวแผ่นผักตบชวา รวมถึงตัวพอลิออล เป็นตัวไอโซไซยานิกกับพอลิออลที่เป็นสารเคมีผสมรวมกับตัวเออเหมือนกับเป็นยางเศษยางจากเศษรองเท้านั่นเองครับ คุณครูเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมกับทางมอปัตตานี แล้วก็ได้ออกมาเป็นอุปกรณ์ก็คือการที่ว่าเป็นเศษยางเนี่ยผสมกับพวกสารเคมี ออกมาเป็นพวกวัสดุซับแรงกระแทก แต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะ ดังนั้นเราจึงนำมา ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้เบาขึ้นด้วยการเพิ่มเติมในสิ่งของที่ว่าเป็นผักตบชวา ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีการบูมของเรื่องผักตบชวาอบแห้งเนี่ยครับที่ว่าใช้ในการซับแรงกระแทกในกล่องไม่ว่าเวลาที่เราส่งเป็นพวกของแก้วหรืออะไรต่างๆ ก็จะใช้พวกนี้เข้ามาทดแทน ดังนั้นจึงเลือกใช้อุปกรณ์ที่ว่าเป็นย่อยสลายได้ แล้วก็นำมาใช้คุณค่าได้ใหม่นั่นเองครับ รวมถึงเหมือนกับพวกที่ว่าเป็นผ้าหลากสี ตัวผ้าที่ใช้คลุมนวัตกรรมนะครับ ผ้าตัวนี้ครับจะเป็นเหมือนกับผ้าทรงสี่เหลี่ยม ก็คือได้จากการตัดเย็บเสื้อผ้าเหลือใช้เนี่ยครับ เสื้อผ้าหนึ่งตัวเนี่ยครับจะเหลือใช้เศษผ้าพวกนี้ครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งการตัดหนึ่งครั้ง ดังนั้นเราจึงจัดทำในการที่ว่านำมา ตัดเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วก็ต่อกันเป็นผืน โดยให้คนในชุมชนเนี่ยครับช่วยกันตัดเย็บเพื่อออกมาหนึ่งผืน ดังนั้นรายได้ที่ได้ก็จะเข้ากับชุมชนนั่นเองครับ
ผลงานนวัตกรรมเบาะเสริมสุขภาพการนั่งเพื่อลดอาการปวดกล้ามเนื้อจากออฟฟิศซินโดรม จัดอยู่ในกลุ่มสุขภาพและการแพทย์ ประกอบด้วยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลรักษาการป้องกันและบำบัด
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
การเสริมสร้างและฟื้นฟูสุขภาพการอำนวยความสะดวกหรือเพิ่มความสามารถในการช่วยเหลือตนเอง
แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตั
การเสริมสร้างสุขภาวะทางกายและจิตใจค่ะ
ว
เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีต่อผู้ป่วยผู้สูงอายุ
จง อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุด
ผู้ทุพพลภาพ และประชาชน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับบุคลากรทางการแพทย์โดยคำนึงถึง
ไขว่ คว้าหาวิชา เพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้
มาตรฐานความปลอดภัย
รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา มีอะไรไม่
ในเรื่องของความแนะนำด้วยความที่นักเรียนทั้งทั้งกลุ่มนี้นะคะก็จะมีความสามารถที่ต่างกัน แต่ละคนจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ ไอ ที เรื่อง วิทยาศาสตร์นะคะฟิสิกส์เน้นฟิสิกส์บางคนอาจจะพูดถึงเก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นทั้งแต่ละคนจะมีความต่างความพิเศษในแต่ละคน เพราะฉะนั้นการที่มารวมกลุ่มกันแล้วมาสร้างผลงานที่ออกมาในรูปแบบของเบาะเสริมสุขภาพนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่ smooth แล้วก็เรียบไม่ได้ถึงขั้นยากระดับพวกเขานะคะก่อนที่จะมาเป็นรูปร่างในเรื่องของเบาะเสริมนะคะจริงๆเราก็มีโครงการทางโรงเรียนก็จะมีโครงการที่พานักเรียนเข้าค่ายนะคะซึ่งก็จะไป เรื่องทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการจุดประเด็นนะคะจุดประกายในเรื่องขององค์ประกอบที่ เป็นองค์ประกอบหนึ่งของเบาะเสริมนะคะซึ่งก็จะอยู่ใน เรื่องของ ยางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือขยะพเนจรนะคะอันนี้ก็จะมีการ แนะนำจากอาจารย์ทางคณะวิทยาศาสตร์นะคะเทคโนโลยีการยางนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถนำเด็กกลุ่มนี้เข้าไปปรึกษากับอาจารย์พิเศษภายนอกแล้วก็ได้ส่วนประกอบหนึ่งของเบาะเสริมมาช่วย
นวัตกรรมเบาะเสริมสุขภาพการนั่งเพื่อลดอาการปวดกล้ามเนื้อจากออฟฟิศซินโดรมค่ะ สามารถไปคว้ารางวัลเหรียญทองจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับเยาวชน นั่นก็คือ Thailand New Gen Inventor Award สองพันยี่สิบสาม หรือรายการ iNew Gen Award สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่มีความสนใจมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นนักวิจัยและนวัตกรในอนาคต
หนึ่งก็คือถ้าเป็นเรื่องของสังคมปัญหาสังคมก็คือเรื่องของที่ว่าเราได้นำนวัตกรรมตัวนี้ครับไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากอาการออฟฟิศซินโดรมหรือการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปกติก็สามารถผ่อนคลายได้รวมถึงการที่เราได้ช่วยในชุมชน เรื่องของการนำขยะหรือเศษของเหลือใช้ที่เป็นขยะที่ต้องเผาเนี่ยครับสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้นำกลับมาใช้ใหม่รวมถึงได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็สำคัญต่อนักเรียนก็คือเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็สามารถสร้างจุดพลังจุดประกายให้กับนักเรียนที่อยากทำนวัตกรรมชิ้นต่อไปนั่นเองครับประสบการณ์จากครั้งนี้นะครับก็คือเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาพละกำลังเวลาแล้วก็รวมถึงความทะเยอทะยานเนี่ยครับกับผลงานแต่ละชิ้นเพื่อให้ออกมาดีที่สุดเช่นเดียวกับทุกคนครับที่ว่าเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ผลงานที่เราต้องการเราต้องการไปถึงใฝ่ฝันเราก็ต้องจัดทำให้ได้นั่นเองครับมันก็จะคือว่าไม่มีความ พยายามใดที่มันจะไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ
กำลังใจที่สำคัญของเด็กๆนะครับก็คือตัวของเด็กเองนะฮะตัวตัวของคนรอบข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองเพื่อนๆหรือคุณครูท่านอื่นๆที่อยู่บริเวณที่อยู่รายล้อมเด็กๆนะฮะก็คอยให้กำลังใจนะครับแม้แต่ ทีมบริหารเองนะครับก็คอยมามาสอบถามมามาให้กำลังใจนะครับคอย support ในเรื่องของ มิติทางด้านความคิดสร้างสรรค์นะครับก็ก็ตัวของเด็กๆเองเนี่ยก็จะมีผลต่อมีผลต่อต่องานนี้ค่อนข้างมากนะครับคือกำลังใจความอดทนนะครับแล้วก็การการอ่าการอะไรนะฮะการสร้างชิ้นงานเนี่ยมันจะมี step มันจะมีมันจะมีกระบวนการนะฮะพอพอ กระบวนการหนึ่งสำเร็จไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับ
มาดูสิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหารกันบ้างนะคะ จากน้องๆนักศึกษาแผนกอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาค่ะ ร่วมกันคิดค้นต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชน อย่างข้าวมือลอ ข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่หอมอร่อยเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เพราะความโดดเด่นนี้ล่ะค่ะทำให้น้องๆอาชีวศึกษายะลา สนใจนำมายกระดับแปรรูปสู่อาหารทานเล่น หรือขนมทานเล่นค่ะที่สามารถทานได้ง่ายเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายตอบโจทย์คนรักสุขภาพค่ะ โดยนำเมนูนาซิดาแกอาหารขึ้นชื่อและได้รับความนิยมของชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มารังสรรค์ควบคู่กับเนื้อยะลาวากิว ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านอาหารพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นนาซิดาแกรองเงงบาค่ะ
ตัวนาซิดาเกของเรานะครับเป็นอาหารประจำของทางภาคใต้ของเรานะฮะแล้วก็ซึ่งทุกคนก็ทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยยกตัวนี้ขึ้นมานะฮะทางทีมก็เลยช่วยกันคิดค้นยกตัวผลิตภัณฑ์นาซิดาเกขึ้นมา ได้จัดทำขึ้นมาใหม่ประยุกต์แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ให้สอดคล้องกับ ปัจจุบันของโลกของเราณปัจจุบันนี้นะฮะด้วยการที่แบบหนึ่งการสะดวกสะดวกในการทานสะดวกในการพกพา เราสามารถทานได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจในการทำนะฮะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ภาคภูมิใจก็คือเราสามารถชูวัตถุดิบของภาคใต้เราที่เรามีไม่ว่าจะเป็นนาซิอาเป็นข้าวมือรอเป็นตัวเนื้อของยะลาวากิวนะฮะได้ทำให้มันขึ้นให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เราเลยภาคภูมิใจกันตรงนี้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ความภาคภูมิใจของอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถไปคว้าชัยชนะต่างๆได้ในระดับจังหวัดในระดับภาคนะฮะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะฮะผมโอเคนะครับอขอยกตัวแรกก่อนคือเป็นข้าวมือรอนะฮะข้าวมือรอคือเหมือนที่กล่าวมาขั้นต้นก็คือเป็น อ่าเป็นพืชเป็นธัญพืชที่เป็นตัวข้าวของ สามจังหวัดของเรานะฮะผมก็เลยยกตัวนี้มาผสมเข้าไปด้วยนะฮะเพื่อที่จะชูวัตถุดิบของบ้านเราแล้วก็ตัวข้าวมือรองจะเป็นข้าวที่มีโปรตีนสูงนะฮะก็เลยยกนี้เข้ามา ซึ่งตัวซึ่งตัวเนื้อของพันธุ์ยะลาวากิวเป็นพันธุ์ที่ได้ผสมผสานกันระหว่างพันธุ์เนื้อวากิวนะฮะกับเนื้อของพันธุ์เมืองยะลาก็ได้เป็นยะลาวากิวนะฮะซึ่งตัวนี้เราก็เลยมันยังไม่เป็นที่แพร่หลายในตลาดนะฮะเราก็เลยยกตัวนี้ขึ้นมาให้ได้มีการรู้จักกันมากขึ้นนะฮะด้วยตัวนี้ที่เราสามารถทำขึ้นมาก็คือเป็นเนื้อของยะลาวากิวที่เรามาใส่ในแกงที่เป็นแกงอาในชื่อของลองแงงนะฮะ
จากจุดเริ่มต้นวิชาโครงงานที่น้องๆนักศึกษาแต่ละสาขาจะต้องจัดทำโครงงานวิจัยทำให้น้องๆแผนกอาหารและโภชนาการค่ะพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาสนใจนำข้าวมือลอนะคะมาชูเป็นวัตถุดิบหลัก
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหา
เริ่มแรกนั้นนะคะก็ทำเป็นข้าวอัดข้าวยำ
ยังมีอีกนับหมื่นพัน
และเปลี่ยนมาเป็นนาซิดาแกที่เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการจากวัตถุดิบในท้องถิ่นผ่านกระบวนการกรรมวิธีการแปรรูปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ จงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
ผนวกกับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน
มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
ได้เป็นผลิตภัณฑ์คล้ายข้าวพองค่ะ
อย่าหยุด
แต่ตัวราดเป็นเนื้อยะลาวากิวฝอย
ไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง
และใช้ไข่ผำฟิล์มนะคะเป็นตัวห่อขนมไว้ค่ะและรสชาติอร่อยทีเดียวค่ะทานง่ายแคลอรี่ต่ำไม่อ้วนไร้น้ำตาลมีโภชนาการสูงค่ะจนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับภาคใต้อีกด้วยค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือจะใช้เป็นไข่ผำกับน้ำผสมเข้าด้วยกันค่ะ และจะใช้เป็นแป้งกล้วยหินค่ะ ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นโปรตีนสกัดจากแป้งสาลีค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นกลีเซอรีนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายคือใช้เป็นแอลจิเนตค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนให้เข้ากันนะคะ จะใช้จะ ไป Pregelatinization ค่ะ เป็นอุณหภูมิที่ เก้าสิบ องศา เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ รู้สึกดีใจและคนในชุมชนได้มีความรู้ค่ะ ที่ได้ต่อยอดค่ะ
ตอนนี้ก็ตัวผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีมากครับ คือ มีทั้งรสชาติที่ดีหน้าตาที่ดูดี แล้วก็แบบสามารถไปต่อยอดได้หลายทางครับ เราใช้ตัว ข้าวมือลอนะครับ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของยะลาครับเป็นซึ่งเป็นพืช จี ไอ เราก็เลยจะใช้ตัวพืช จี ไอ ตัวนี้ข้าวมือลอเป็นตัว ชูให้ผลิตภัณฑ์ของเรามันไปอยู่ใน ซอฟต์พาวเวอร์ครับนาซิดาแกลองแงงบานครับเพราะว่านาซิดาแกก็คือตัวข้าวอัดของเราที่เป็นข้าวพองนะครับ แล้วก็เนื้อลองแงงนี่ก็คือมาจากเนื้อกอเรงนะครับ แต่ว่าเราเอามาใช้คำกับคำว่ารองแงง ซึ่งรองแงงนั้นเป็นศิลปะศิลปะการไล่ลำของสามจังหวัดเราครับผม
นอกจาก ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมได้นำความรู้ส่วนนี้ไป พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้แก่ชุมชน ได้ ต่อยอดและเพิ่ม มูลค่า สินค้าตัวนี้นะครับ ให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับผมถ้าใครสนใจสินค้าของเรานะครับสามารถติดต่อได้ได้ทางเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจของวิทยาลัยวิทยาลัยนะครับแล้วก็เพจนาซิดาแกรองแงงบาครับผม
การพัฒนานวัตกรรมถือว่าเป็นสิ่งที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพของผู้เรียน ด้วยว่าปัจจุบันนะคะ หลังจากที่เรียนจบไปแล้ว สิ่งสำคัญน้องๆนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาก็จะต้องไปประกอบอาชีพได้ ต้องมีทักษะในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมไปสู่การที่จะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาค่ะ ได้พร้อมเดินหน้าส่งเสริมนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่นาซิดาแกร่องเยงบาให้กับคนในชุมชน เพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างงานสร้างรายได้จากวัตถุดิบชุมชน ขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือผลจากการเรียนรู้กระบวนการต่างๆจากสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นไหน หรือจะเป็นรายวิชาอะไรสิ่งสำคัญนั่นก็คือลักษณะของการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานสามารถตอบโจทย์พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้นั่นเองค่ะ
ช่วง รู้ไว้ใช่ว่า ศัพท์ภาษาใต้วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า ล่าวล้าว
บ้าบู
ได้ อุ้ย อุ้ยกระดาวใส่เราเขาเล่าเล่าจ้า
ไม่เลยมาทำเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไปไหนตอนนี้
ล่าวล้าว ล่าวล้าวในภาษาใต้แปลว่าซุ่มซ่าม ซึ่งมักจะสับสนกับคำว่า หล่าว ที่แปลว่า อีกแล้ว เช่น เธอล่าวล้าวแล้วหล่าวนะ แปลว่า เธอซุ่มซ่ามอีกแล้วนะ
มากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชา
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นกิจกรรมค่ะที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ของน้องๆมาทั้งเทอมการศึกษาและปีการศึกษาถัดไปน้องๆกลุ่มนี้จะพัฒนาศักยภาพ
รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ จง อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
ของตนเองหรือส่งต่อให้กับน้องๆที่อยู่ในสถาบันการศึกษาเดียวกันอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามรับชมค่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนนะคะมีความเก่งสามารถและเป็นน้องๆที่สามารถส่งต่อการเรียนรู้ให้กับกลุ่มอื่นๆต่อไปค่ะครั้งหน้านะคะ
มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา จงอย่าหยุด ไขว่คว้าหาวิชา
รายการตะวันยิ้มของเราจะพาทุกคนค่ะ ร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่บ้านเรานะคะ ถึงกระบวนการเรียนรู้อะไรกันบ้าง และศักยภาพของผู้เรียนรวมไปถึงการบริหารจัดการโรงเรียนของคุณครูหรือว่าของผู้บริหารเองจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ เพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเราวันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
รอใคร ให้ทุกการเรียนรู้มันเปี่ยมไปด้วยความหมายเติมพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับตะวันยิ้ม